คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ขับฟรี เก้าสิบ วัน ไปชมพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับโอที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะโออยู่กับ SUZUKI CELERIO คันนี้เลย วันนี้โอ พามาชม SUZUKI CELERIO หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่เห็น SUZUKI CELERIO มาหลาย ๆ คันเนาะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเกียร์ออโต้ซะมากกว่า วันนี้โอเอาเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual มาฝากแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนี่เลย คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาในโฉมสีเทาสวย ๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมรอบคันกันค่ะว่า เขาสวยขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลย กระจังหน้าของเขาตรงนี้นะ เป็นสีดำด้าน มีโลโก้ซูซูกิอ่าเป็นสัญลักษณ์ตรงกลางแบบนี้เลย ไฟกลีอ่าไฟด้านหน้าเนาะจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนที่มาพร้อมจากโรงงานโคมไฟยังสวยๆ ใสๆ อยู่แบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะ นอกจากเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อย ยางใหม่สี่เส้นค่ะ คันนี้นี่เลยค่ะ สวยๆ เลย ปียางอ่ะ เดี๋ยวนะ ยางรถ นี่เลยค่ะ ศูนย์เก้าสองหนึ่ง ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางก็เป็นยางที่มาพร้อมกับรถเลยนะคะ ยางมาจากโรงงานเลย ล้อกระทะตัวนี้ยังไม่มีฝาครอบนะ เป็นล้อเดิมมาจากโรงงานแบบสวยๆ สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย ไฟเลี้ยวด้านข้าง นี่ กระจกมองข้าง เป็นสีดำด้าน จะตัวกระจกข้างเนี่ยจะไม่ใช่สี อาจจะไม่ได้เงาเหมือนตัวรถนะคะ เป็นสีดำด้าน นี่เลย ส่วนตัวรถก็จะเป็นสีเทาแบบเข้มๆแบบนี้เนาะ มือจับเป็นแบบดำด้านเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวโอว่าพาชมด้านใน อุ้ย เก๊เรา <laughs> เก๊เราเปิดไว้แบบนี้ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย สำหรับคันนี้เนาะ มี book service มีคู่มือให้เรียบร้อย นี่เลยค่ะ สามารถเช็คประวัติของรถเราได้เลยนะว่ามีประวัติการเข้าศูนย์อย่างไรมาบ้างแล้ว แต่คันนี้ยังเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยมากๆ รับประกันได้เลยว่ารถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะ เป็นรถมือสองคัดเกรดคุณภาพดีแน่ๆ ไปต่อด้านหลังกันเลยค่ะ คันนี้เนื่องด้วยเขาเป็น ECO CAR ที่คันเล็กกระทัดรัดขับขี่ง่ายขับขี่คล่อง ด้านในเป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ภายในก็ดูกว้างขวางนะ ตาม body ของเขาแล้วก็ไม่ได้น้อยหน้า คันอื่นๆเลยทีเดียว แต่แอบบอกนิดนึงสำหรับ มือหมุนกระจกเนาะคันนี้ยังเป็นแบบว่าตัวเริ่มต้นที่แบบต้องคลาสสิกนิดนึงนะคะทุกท่าน ขออนุญาต นี่เลยได้ feel แบบว่า <laughs> วินเทจวินเทจเนาะที่แบบว่า ดูแบบ ก็ manual ดี เป็นแบบอีกสไตล์หนึ่ง อ่า เดี๋ยวมาชมจุดเก็บสัมภาระด้านหลังกัน ของ SUZUKI CELERIO หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ คันนี้ นี่ภายในก็ยังสวยสะอาด เดี๋ยวดู ว่าคันนี้เขามีอะไรมาให้แล้วบ้าง มีเครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงที่สำคัญนะเป็น ECO CAR จริงก็จริงแต่ยางอะไหล่เขามีมาให้พร้อมใช้งานเลยทีเดียว ตัวนี้ยังสามารถพับเบาะได้นะคะทุกท่าน นี่เดี๋ยวโอจะพับให้ดู เพิ่มจุดเก็บสัมภาระด้านหลังได้ อ้าว กว้างขึ้นไปอีกเลยค่ะ นี่เลย คุ้มๆแบบนี้เลยได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยสำหรับจุดเก็บสัมภาระด้านหลัง เป็นยังไงกันบ้าง สีสวยถูกใจแถมยัง มี จุดเก็บสัมภาระที่กว้างขวางภายในตัวรถ ไปชมห้องด้านใน ฝั่งคนขับกันสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวโอขออนุญาต สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงแล้วก็ดูเลขไมล์กันไปพร้อมๆกันเลย เลขไมล์คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าไมล์น้อยมากๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเท่านั้นเอง ด้านในไม่พอเท่านั้น ดูจอค่ะ ตัวนี้ติดตั้งจอ Android มาให้เราแล้วเรียบร้อย เกียร์แมนนวล แอร์เย็นฉ่ำมากสำหรับคันนี้ ไปต่อที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยค่ะ คันนี้เขาเป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี หกสิบแปด แรงม้า ที่สำคัญนะ ประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบ กิโลลิตรเลยทีเดียวค่ะ เป็น ECO CAR ที่ ขับขี่ง่าย ขับขี่คล่อง สะดวกสบาย หาที่จอดก็ง่าย แถมประหยัดน้ำมันสุดๆเลย นี่เลยมาชมห้องเครื่องกัน ยังไงเนาะโอเค นี่เลย สติกเกอร์ต่างๆ ยังมาจากยังอยู่ครบนะ สภาพสมบูรณ์มากๆ ยังมีพร้อม อดู สติกเกอร์มอก ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ นี่เลย ดูน็อตต่างๆ ตามจุดของคันนี้เลยค่ะ รับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่ๆ สำหรับคันนี้นะ ราคาป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่ที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราขายเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจริงๆ ไม่พอเท่านั้น ยังมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ สำหรับดอกเบี้ยอัตราพิเศษเนาะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือน เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง หรือจะเป็นโปรโมชั่น รับรถศูนย์บาท เครดิตเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็จะมีเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากสนใจคันนี้แล้วนะ Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า สอง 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 ห้า เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วย สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ ขอชมภาพรถเพิ่มเติมก็ได้ ยังไงแล้วสำหรับคลิปนี้นะ โอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วย หากใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เช่นกัน คลิปนี้โอ้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ